สวัสดีครับผม ตอนนี้คิมาสรุปหวยเนาะครับเนาะ หลายอาจารย์หลายสำนักเนาะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเตรียมปากกาไว้นะครับเด้อ ไว้ตะจด มักสำนักใดก็ เอาเนาะครับครับมันนั่น ตรงกัน ก็เลขมันนั่น ตรงกันตัวใดมันตรงกัน ก็เอารถเนาะครับเนาะ อันนี้เลข เตรียมปากกาไว้จดแล้วบ่ครับ
ทำไมหนู
อันนี้เลข ปูหนองหานเนาะครับเนาะงวดที่แล้วปูก็ให้ เก้าเจ็ดบนมันก็ออก เจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมอันนี้เลขปูหนองหาน อ่ากับปูก็ให้บนเก้าเจ็ดมันก็เข้าเนาะครับเนาะ วันนี้ปูก็ให้เก้าห้าเก้าสี่เก้าหกเนาะครับเนาะ แล้วก็หกสี่เนาะครับเนาะสี่คู่สี่หางเลขปูหนองหานเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่านไหนเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งอันนี้เลขปูสี่ศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูสี่ศูนย์ เลขปูสี่ศูนย์งวดที่แล้วก็ปูก็ให้ สี่หนึ่งเนาะครับเนาะเลขมันก็ออกหนึ่งสี่เลขปูสี่ศูนย์ ปูให้วิ่งหากับหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหาเจ็ดหาสองนะครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะเลขหาสองมาหลายอาจารย์หลายสำนัก หาซื้อก็บ่ได้ เลขปูใช้บ้านเนาะครับเนาะ บนปูก็มี สามหนึ่งห้า ห้าสามแปด กับหนึ่งห้าสามแปดเนาะครับท่านผู้ชมบนให้วิ่งสามเนาะครับเนาะ เลขล่างกับ ศูนย์ห้า สามห้า ตัวร่องกับ แปดห้าเก้าห้าวิ่งหาเนาะครับท่านผู้ชมนี่ปูใช้ว่าน เมื่อวานนี่ก็ไปถามปูใช้ว่านแล้วปูว่า ให้นักให้เน้น หาศูนย์เนาะครับเนาะอันนี้ปูเขียนผิดศูนย์หาก็เลยเอาเลยว่าซั่นปูว่าบ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องแก้ เนาะครับเนาะปูเขาว่าให้เน้นหาศูนย์นะครับท่านผู้ชม ปูใช้ว่านเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูเนี่ยนี่เนาะครับเนาะ ปูเจ็ดสองครับ เพิ่นเปิดภูมิใหม่ว่าซั่น ปูก็ให้หกสี่ตัวเดียวล่างเนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะปูเจ็ดสอง
อะไร
อันนี้บนในปูก็ให้สี่เจ็ดหกเนาะครับเนาะ ขั้นสองตัวปูก็ให้เจ็ดห้า กับเจ็ดหกเนาะครับท่านผู้ชมบนนี่แหละครับบ่ได้หลายคู่ครับสองคู่ สองคู่สองหางเนาะครับเนาะ อันนี้ตัวร่องปูก็ให้สองเจ็ดสองแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดเนาะครับท่านผู้ชมไว้พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้เลข พระอาจารย์ธุดงค์เนาะครับที่เพิ่นมาอยู่ตรงหน้านะครับ มันก็ให้ สองเจ็ดสี่กับหกหาเนาะครับท่านผู้ชม เนาะครับเนาะ อันนี้เลขสำนักสงฆ์เนาะครับเนาะมันงวดบางหนึ่ง เลขมันก็ให้สี่หนึ่งมันก็ออกหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ ก็ให้สามศูนย์สี่ศูนย์ ตัวรองเนี่ยก็คือสามหาเนาะครับท่านผู้ชม หลายจัดหลายสำนักไปไว้เนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูวัดป่าเนาะครับเนาะเลขปูวัดป่า ก็ให้สามเก้าสี่หนึ่งเจ็ดหก สองตัวก็สามเก้าสองห้า เจ็ดหกเนาะครับเนาะ อันนี้ตัวรองปูกับหนึ่งสอง สองหนึ่งกับหกสี่เนาะครับเนาะ เพราะเลขหาสองนี่มัน หาซื้อไว้เนาะครับท่านผู้ชมมันมาหลายสำนักหลายอาจารย์ อันนี้เลขปูสี่หกเนาะครับเนาะเลขปูสี่หก เจ็ดสองห้าเก้าสองห้า ล่างปูก็ให้สองสี่หก ศูนย์หกเนาะครับท่านผู้ชม เลขปูสี่หก ไปต่อครับ อันนี้ก็เลขปูที่งวดที่แล้วปูก็ให้หนึ่งสี่เนาะครับเนาะ เลขปู อันนี้เป็นเลขคำนวณนะครับเนาะนี่เป็นเลขคำนวณ แปดห้าเก้าห้า ตัววงกลมนี่ปูว่าเป็นตัวเด่นแปดสามเก้าสามนาะครับเนาะตัวเด่น นี่นะครับ มีเลขสี่คู่นะครับท่านผู้ชม พิจารณาไป อันนี้เลขของน้ำทิพย์จากสาแก้วเนาะครับเนาะ เลขน้ำทิพย์จากสาแก้ว ให้วิ่งหาเนาะครับเนาะวิ่งหา ให้วิ่งหาล่องแปดเนาะครับเนาะ เลขก็มีหาสองเนาะครับเนาะหาสองมาอีกแล้วหลาย หาเก้าแปดเก้า แปดสองสองเก้า แปดหาเนาะครับท่านผู้ชม เลขน้ำทิพย์จากสาแก้วเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปูสามแปดเนาะครับเนาะเลขปูสามแปด มีสี่ห้าสาม สามห้าห้าสาม สี่สามนาะครับท่านผู้ชม ปูให้วิ่งหา ล่างปูให้วิ่งหาซ้ำวิ่งตัวเดียว วิ่งหาล่างหาบน เลขล่างปูก็ให้เก้าห้า สามห้าแปดเก้านะครับท่านผู้ชมเลขปูสามแปด อันซุ่มนี้เนี่ย มักกะมักกะตามมักกะได้เนาะครับเนาะเอาก็ได้ ซุ่มนี่ซุ่มนี่ปูตัดออกเนาะครับปูว่าเอา นี่เนาะครับแต่ว่าปูบอกว่าบนได้อยู่ขั้นมัก หกแปดหกเก้าแปดแปด ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ หกหนึ่งหกสามหกสี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูสามแปด ซุ่มนี่ปูตัดออกนะครับเอาก็ได้บ่เอาก็ได้แต่ว่าตัวเน้นปูคือซุ่มนี่ทุกซุ่มปูเอาตัดออกมาแล้ว อันอันนี้เลขปูบ้านโน่นนะครับเลขฝัน เลขฝันปู นี่เนาะครับปูให้สาม เจ็ดตัวเดียวเนาะครับเนาะ บานนี้แอดมินก็เลยมาใส่หกสามเพราะว่าเลขปูส่วนมากนี่ขี่ ขี่มิดขี่ขึ้นขี่รถจังสินะครับ ขี่รถขี่ขึ้นรถแต้มขึ้นแต้มจังสินะ ปูให้ตัวเดียวคือสามเจ็ดครับ อันนี้เลขพระธุดงค์เนาะครับเนาะพระธุดงค์พออยู่กลางทางเนาะครับเนาะ ปูก็ให้หกสี่ สามตัวปูก็ให้ เจ็ดห้าสอง แปดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่แหละครับพระธุดงค์ที่เขียนที่อยู่ให้ครับ อาทิเลขมันหนึ่งนี่เลขตัวนี้แหละครับ ปูเขียนที่อยู่ให้ พออยู่กลางทางนี่ครับเลข ปูก็เขียนที่อยู่ให้พร้อม อันนี้เลขพ่อน้อยดาวเลี่ยงเนาะครับเนาะเลขพ่อน้อยดาวเลี่ยง นี่เนาะครับเนาะเพิ่นว่าศูนย์ตัดออกมาเลยว่าซั่น ศูนย์ตัดออกมาเลยศูนย์บ่มาว่าซั่น บนให้วิ่งหนึ่งเนาะครับเนาะล่างให้วิ่งหก นี่แหละครับ ล่างเจ็ดสองเจ็ดหกเนาะครับของพ่อน้อยดาวเลี่ยง อันนี้เลขพ่อน้อยพ่อทำหน่อยเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าผีน้อยมาบอกเพิ่น สี่เก้าห้าเนาะครับเนาะล่างกับแปดหนึ่งกับสิบห้าเนาะครับเนาะ ผีหน่อยมาบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ ของพ่อหน่อยพ่อหมอทำหน่อย วันมื้อนึงพ่อหมอทำหน่อยกับเขา พ่อหมอทำหน่อยงวดมื้อนึงก็ให้ เจ็ดเก้าห้าเนาะครับเนาะมันก็เข้าโตด อันนี้เลขปูซองดาวเนาะครับเลขปูซองดาว เลขปูซองดาวไว้ห้าสองกับห้าหนึ่ง เนาะครับเนาะไปพิจารณาเบิ่งมักกับตามบ่มักกับผ่านได้เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขห้าสองเนี่ยมันก็ มาหลายสำนักหลายอาจารย์ อันนี้เลขปูหาหกเนาะครับเนาะ ปูให้วิ่งหา ตัวเน้นปูให้ ให้ให้สองแปดสี่แปดเนาะครับเนาะ ตัวร่องก็หาศูนย์ หาเก้า หาหนึ่ง หกศูนย์ หกสามเนาะครับท่านผู้ชม หลายอาจารย์หลายสำนัก อันนี้ อันนี้เลขปูนิรนามเนาะครับเนาะ เลขปู งวดที่แล้วปูก็ให้นี่เนาะครับเนาะเลขงวดที่แล้ว ปูให้ห้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ งวดนี้บนปูก็ให้ สองแปดแปดสองแปดเก้าล่างปูก็ให้ สามหกสามแปดสามสามเนาะครับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักก็ตามมามักก็ผ่านได้ อันนี้เลข ปูปริศนาเนาะครับเนาะเลขปูปริศนา งวดที่แล้วปูก็ให้เจ็ดเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ งวดนี้ปูให้เจ็ดเก้าสี่ แปดห้าเนาะครับเนาะ นะครับงวดที่แล้วปูก็ให้เจ็ดเก้าเจ็ด อันนี้เลขปูข้ามตะกาเนาะครับท่านผู้ชมเลขปูข้ามตะกา หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะปูข้ามตะกา งวดที่แล้วเลขปูกับเขาเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ อันนี้เลขปู ปูก็ให้ ห้าเจ็ดห้าแปดเนาะครับท่านผู้ชม
เออมันสิเละหยัง
กับสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ นี่นะครับ เลขปู
ยาเด้ ครับยา กูเฮ็ดให้ มันเป็นสิบ่แม่นสิมันก็กู
อันนี้เลขของเงิน ลุงสยาเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นให้วิ่งสี่กับแปดว่าซั่นเนาะนะ วิ่งสี่กับแปด เลขสามตัวเพิ่นก็ให้เก้าโอ้ยโทษครับเพิ่นก็ให้สามเก้าสี่ ตัวเน้นเพิ่นนี่เพิ่นให้ตัวเดียวครับเก้าสี่ สามแปดนี่ก็ตัวรองนะครับเนาะ ก็มีสองศูนย์ สองสองสามสามนะครับเนาะตัวเด่นเพิ่นให้ สี่สองสองสี่ ห้าศูนย์ครับ ที่เนี่ยนี่เน้นเอาสองตัวนี่ครับ ขั้นซื้อหลายกับอะไรมันหลายตัว เก้าสี่กับสองสี่ครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับเนาะ ลงใส่ยา นี่เรียกย่ายหน่อยเนาะครับเนาะ ศูนย์ห้า เจ็ดห้าสามห้าสองห้า เลขล่างกับแปดเก้า เจ็ดสามห้าเก้าแปดสี่เนาะครับเนาะ ไป เลขสามตัวเพิ่นก็ให้หกแปดเจ็ดแปด สี่หกเนาะครับเนาะ อันนี้เลขแม่ใบเนาะครับเนาะเลขแม่ใบ เป็นฝันว่าปีงจับเพิ่นเนาะครับแล้วเพิ่นก็ตีได้แปดห้าห้าแปดเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อบ่ายสี่โมง โชคดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ